สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผม ตลาดค้าขนมไทยนะครับผมนะครับ รับจัดขนมขันหมากและขนมบวงสรวงงานมงคลต่างๆจำหน่ายขนมหวานอยุธยา ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนเผือกมะพร้าวน้ำหอมครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องประสงค์ นนแก้วนะครับผมพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชมบรรยากาศ ตลาดค้าขนมหวานนะครับผมอยุธยานะครับผม ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนะครับผมรับจัด ทำขนมขันหมากขนมบวงสรวงงานมงคลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น งานมงคลสมรสนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งนะครับผมนะครับนี่ครับผม มาดูมาชมกันเลยครับผมร้าน ทิพวรรณขนมไทยนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับลูกตาลเชื่อมนะครับผม จัดส่งนะครับผม อันนี้เป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม ลูกตาลเชื่อม สวยสดงดงามหน้าตาน่ารับประทานมากครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับผมเม็ดขนุนนะครับผม เป็นกิโลนะครับผมนะครับนี่ครับผม อันนี้ถุงใหญ่นี่1 กิโลนะครับผมถุงนี้ครึ่งกิโลครับผม สวัสดีลูกสาวอันนี้โลละเท่าไหร่ครับวันนี้ฝอยทอง เท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่180เท่าไหร่นะ อ๋อ280อันนี้แหละครับผม อันนี้เท่าไหร่ ครึ่งโล อ๋อร้อยเท่าไหร่นะ โอเค ขออนุญาตครับพี่สาว
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube ครับผม เจ๊ถุงใหญ่นี้เท่าไหร่ครับผมฝอยทองวันนี้
อันนี้โลนึง250 ค่ะ
อ๋อ 250 บาทอันนี้แหละครับ
อันนี้ครึ่งกิโลค่ะ130อันนี้จะเป็นตัวเกรด
อ๋อ
A อย่างดีนะคะ
อ๋อเกรดเออย่างดีครับผมนะ
ที่ร้านจะมีสองเกรดค่ะถ้าจะเป็นตัวธรรมดาอันนี้จะเป็นโลหนึ่ง180ครึ่งโลร้อยครึ่งโล90
ครับผม อ๋อครับผมขอบคุณมากครับพี่สาวคนสวยนี่ครับผมร้านทิพวรรณขนมไทยใจดีมากมายครับผมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมต้องการ ขนมนะครับทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนขนมหวานอยุธยานะครับผม จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับผมนะครับ รับจัดขนมขันหมากขนมบวงสรวงงานมงคลต่างๆจำหน่ายขนมหวานอยุธยาทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนเผือกมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆนี่ครับผมสาวสวย จากจังหวัดอยุธยานะครับผมนะครับ สวยสดงดงามหน้าตาน่ารับประทานมาก
อันนี้เจ๊
อะไรคะ
เจ๊
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่สาวคนสวยขอบคุณมากครับผมนะครับนี่ครับผมแม่ค้าใจดีมาก ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับผมรวยแล้วรวยอีกครับพี่สาวคนสวยครับผมขอบคุณมากครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับใจดีมากแม่ค้าคนสวยสวยทั้งกายสวยทั้งใจสวยทั้งวาจานะครับผม สวยทุกกิริยาท่าทางใจดีมากนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใด ต้องการขนมนะครับ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนขนมไทยนะครับผม เม็ดขนุนนี่ครับผม การันตีความอร่อยอันนี้เป็นเกรด A นะครับผมนะครับพี่สาวคนสวยบอกว่าเกรด A กิโลกรัมละ250 บาทฝอยทองนะครับเกรด A เช่นกันนะครับผม ถ้าครึ่งกิโลก็130 บาทด้านนี้ก็จะ ครึ่งกิโลก็90 บาทนะครับผมโลละ180 บาทเช่นกันครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนทางนี้ก็จะเป็นขนมชั้นนะครับผมนี่ครับผมสวยสดงดงาม หน้าตาน่ารับประทานมากครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมขนม ไหว้นะครับ องค์ท่านท้าวพิฆเนศวรนะครับผมขนม องค์ท่านท้าวพิฆเนศวรหรือว่าจะเป็น ฝอยทองกรอบแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นลูกตาลเชื่อมนะครับผม ขนุนเชื่อมนะครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นขนมต้มแดงต้มขาวนะครับผมนะครับ เผือกมะพร้าวน้ำหอมนะมีครบครับผมนะครับจบในที่เดียว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมผ่านไปผ่านมาตลาดไทนะครับต้องการขนมหวานอยุธยา จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับผมครับ นี่ signature ครับผมนะครับนี่ครับผม ขนมหม้อแกงครับผมนะครับอร่อยมากน้องแอนชอบมากนะครับผมขนมหม้อแกง เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโดนัทนะครับผมนะครับนี่ขนมเปี๊ยะครับผมนะครับ ขนมชั้นนะครับผมนะครับเยอะแยะมากมายหรือว่าจะเป็นทางนี้ครับผมนะครับ ขนมเค้กโบราณนะครับผมหรือว่าจะเป็นกระปุกแบบนี้ ไส้ครีมไส้เค้กมีครบนะครับผมหรือว่าจะเป็นกะละแมครับผมนะครับนี่ครับผม กะละแมโบราณนะครับผมขนมกะละแมข้าวเหนียวแดงนะครับอันนี้กะละแมอันนี้ข้าวเหนียวแดงนะครับผม อันนี้เป็นโดนัทนะครับผมนะครับโดนัทเล็กนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมนี่ขาย60 บาทครับผมส่ง55 บาท จากนั้นนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะครับผมนะครับมีครบนะครับเปี๊ยะเล็กเปี๊ยะใหญ่นะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม ของฝากของขวัญปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ร้านทิพวรรณขนมไทย ยินดีต้อนรับและให้บริการโดยพี่สาวคนสวยนะครับผมใจดีมาก ฝากขนมให้น้องแอดด้วยนะครับผมนะครับน้องแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมนะครับพี่สาวคนสวยด้วยนะครับ ขอให้ค้าขายดีมีกำไรงามๆทางด้านนู้นก็จะเป็นขนมงานมงคลสมรสนะครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ